โอเคนะครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคมนะครับ หลายๆคนนะครับ คงเริ่ม เก็บตัวกันแล้วนะครับแต่ บางที่นะครับก็ยังไม่ปิดทำงานนะครับ อย่างร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่ผม ทำงานอยู่นะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าร้านอะไรนะครับ ก็เป็น ร้านที่มันเปิด 24 นั่นแหละนะครับ บางที่ที่ยังไม่ปิดทำการ เขาก็ได้ออกมาตรการนะครับ เพื่อควบคุมแล้วก็ save ตัวพนักงานนะครับ อย่างร้านสะดวกซื้อนะครับบางจังหวัดนะครับ ก็เริ่มมีเวลาปิดทำการแล้วนะครับ ก็จะไม่เปิด 24 แล้วนะครับ อย่างในเพชรบูรณ์นะครับ ก็ มีเวลาปิดนะครับ ก็คือจะเปิดแค่ตี 5ถึงเที่ยงคืนนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับ ใครจะตีกันหลังเซเว่นไอ้สัตว์ หลังเซเว่นปิดนะ ตอนนี้ในเพชรบูรณ์มีเวลาปิดทำการแล้วคือหลังเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ในอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ที่เขาส่งเข้ามา ก็มีเวลาปิดทำการเหมือนกันนะครับ โดยที่ว่าไม่มีกำหนดนะครับ ก็จะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ ส่วนสาขาที่ผมทำงานอยู่เนี่ย มันก็เปลี่ยนเวลาการเข้างานนะครับ ออกงานนะครับ เพื่อไม่ให้เราสัญจรในเวลาที่อาจจะมี ผู้คนนะครับ พลุกพล่านนะครับ ก็หลังจากที่แดดออกนะครับ เราถึงค่อยไปทำงาน เราต้องถ่างตาออกมาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะก็ แย่เลย ความจริงเนี่ยแดดออกกูยังไม่อยากตื่นกูต้องมาตื่นอะไรตอนนี้เนี่ยนะ ก็ประเทศไทยต้องชนะครับ ประเทศไทยต้องชนะ เงียบมาก เลย
A few moments later. Run.
โอเค
2,000 years later.
โอเคนะครับ เราได้แมสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปทำงานต่อนะครับ เมื่อกี้เรา ลืมแมสนะครับ เราต้องกลับมาเอาแมส ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมพูดผมไม่รู้ว่าจะได้ยินกันหรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่มีไมค์นะ แล้วเสียงลมด้วยผมขับรถนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึงที่ทำงานเลยแล้วกันนะครับ